ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางนะครับ วันนี้ก็อยู่ถนนพระรามที่2เหมือนเดิมนะครับ แถว สำนักงานเขตบางขุนเทียนนะครับใกล้ๆกับเซ็นทรัลพระราม2จะไปประตูน้ำนะครับเอางานไปส่งที่ห้างแถวแถวประตูน้ำนะครับ ชิบูย่า รถติดหน้าดูเลยนะแถวประตูน้ำเนี่ยเพราะว่ามีการก่อสร้าง รถไฟฟ้าอยู่นะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศถนนพระราม2นะครับนี่ ให้พี่น้องดูกันอีกนะครับ จะไปขึ้นทางด่วนด่านดาวคะนอง ตรงนี้เขาลาดยางใหม่นะครับนี่ลาดยางเพิ่มมาอีกนะ ก็วิ่งนิ่มๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ บางจุดนะมันไม่ได้ลาดทั้งหมดนะครับ เลนขวานี่ก็เปิดให้วิ่งกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ10:30นะครับวันนี้ออกมาขับแก๊ปนะครับ ได้งานแล้วนะ กำลังจะไปส่ง รับงานมาจากแถวเอกชัยนะครับ เอกชัยบางบอนนะ ไปส่งประตูน้ำ ก็รถไม่เยอะนะครับรถไม่ติดเลยวันนี้นะ วิ่งกันแบบสบายๆนะ คือช่วงนี้นี่ เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะครับรถ คนก็ไม่ค่อยเอารถออกมาวิ่งเท่าไหร่ น้ำมันก็ไม่ค่อยแพงนะน้ำมันถูกลงนะตอนนี้ เหลือลิตรละ29 บาท 99 สตางค์นะครับ น้ำมันดีเซล จะไปขึ้นสะพานพระราม9นะครับก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เลนขวานี่เปิดให้วิ่งกันแบบยาวๆเลยนะครับ ขอบทางเขาทำเสร็จแล้วนะ ตรงกลางก็ทำเป็นร่องน้ำนะครับ นี่จะไปขึ้นทางด่วนด่านดาวคะนองนะรถก็ยังวิ่งได้ดีนะ งานก่อสร้างทางยกระดับนะครับ ทางด่วนพระราม3ดาวคะนอง วงแหวนฝั่งตะวันตกนะครับ แล้วก็ต่อด้วยมอเตอร์เวย์ M82 นะครับไปถึง แยกบ้านแพ้ว สมุทรสาครนะครับ นี่นะจุดนี้ที่จะเชื่อมต่อกับสัญญาที่2นะที่มีพี่น้องถามมานะครับยังไม่ได้เชื่อมนะครับยังไม่เชื่อมถึงกันเพราะว่า ทางนี้ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ นี่คานเหล็กแบบนี้นะครับต้องวิ่งห่างๆหน่อยนะ เครนนะครับเครนเหล็กที่อยู่ข้างบน ก็ถือว่าอันตรายอยู่นะครับ จุดนี้ก็เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับจุดนี้นะ เครนถล่มเหมือนกัน เนี่ยยังเหลือตอม่ออีกเยอะเลยนะครับแถวนี้นะไอเหลือหัวเสานะ ขึ้นเสามาแล้วนะครับยังไม่ได้หล่อ หัวเสานะครับ ด่านดาวคะนอง จ่ายค่าทางด่วนนะครับช่วงนี้ขึ้นทางด่วนบ่อยนะครับ50 บาทรถ4 ล้อ มาบินนะครับ ขึ้นทางด่วนต้องเอาบินด้วยนะครับ เอาไป ให้ลูกค้าปลายทางเขาจะได้จ่ายค่าทางด่วนให้เรา ด่านดาวคะนองนะครับนี่ตรงนี้เขากำลังทำ แบบหัวเสาอยู่นะครับ จะไปลงตรงอุรุพงษ์นะครับ หรือว่าจะไปลงตรงประตูน้ำก็ได้นะครับ ถ่ายให้ดูบ่อยนะครับช่วงนี้ ทางยกระดับถนนพระราม2นะครับเชื่อมกับสะพาน ทศมราชันนะครับ นี่ก็เสร็จไปเยอะแล้วนะครับตรงนี้ ขึ้นสะพานพระราม9นะครับ วันก่อนนี่ขึ้นสะพานทศมราชันนะครับลงคลิปให้ดูแล้วนะ คลิปนี้ก็ขึ้นสะพานพระราม9ถ้าเราขึ้นตรงด่านดาวคะนองนะครับเราก็จะมาขึ้นสะพานพระราม9นะครับ ถ้าเราขึ้นจากสุขสวัสดิ์นะครับด่านสุขสวัสดิ์เราก็จะ ขึ้นมาที่สะพานทศมราชัน ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็วนขวาไป อากาศก็เย็นสบายนะครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อุณหภูมิตอนนี้ก็ 30 องศานะครับ ท้องฟ้าก็แจ่มใสขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ท้องฟ้าแจ่มกว่านี้นะวันนี้ จะดู มี PM เยอะอยู่นะ แต่ก็ยังสดใสอยู่นะครับ ใครที่จะไปดินแดงบางนานะครับก็วิ่งเลนขวาไป ผมจะออกซ้ายนะครับไป แจ้งวัฒนะนะครับพระราม9นี่คือบรรยากาศทางด่วนนะครับทางด่วนในกรุงเทพมหานครนะ เริ่มถ่ายมาจากถนนพระราม2นะครับแถวห้างเซ็นทรัลพระราม2ตอนนี้ก็อยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสะพานพระราม9มองไปข้างหน้าเราก็จะเห็นตึกนะครับตึกสูงนะครับเยอะแยะไปหมดเลย ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ คลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าใช้โทรศัพท์นะ ในการถ่ายนะครับทั้งรับ เปิดแอปด้วยนะครับเดี๋ยวจะต้อง เข้าไปดูในแอปนะครับดูเส้นทางก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ